แมท ภีรนีย์ออกมายืนยันสถานะชัดชัดกับไฮโซพกแล้วหลังเธอประกาศเลิกฟ้าผ่า สงกรานต์ เตชะณรงค์ทายาทโบนันซ่าจากกรณีเพจดังออกมาเผยว่าหนุ่มสงกรานต์ควงสาวมอน้ำแดง ไปกินน้ำเต้าหู้ร้านดังจนกลายเป็นประเด็นร้อนโยงไปหาสาวไมค์ ณภัสสิ ที่มีรูปไปตีกอล์ฟด้วยกันซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีการฟันธงว่าจริงหรือไม่ ซึ่งต่อมาข่าวบันเทิงช่อง 8 พิธีกรเปิดเผยว่าเพื่อนตนเจอแมทและไฮโซพกที่ผับด้วยกันจริงๆ รวมทั้งไถส่องไอจีก็เห็นทั้งคู่ออกกำลังกายในยิมเดียวกัน แม้จะไม่มีรูปคู่แต่ก็ดูรู้ว่าที่เดียวกันแต่ทั้งคู่จะไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่แปลก เพราะทั้งแมทและไฮโซพกออกมาบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันมานานมาก พร้อมเผยข้อมูลเด็ดอ้างว่า เพื่อนของเธอเพิ่งเจอหนุ่มสงกรานต์กับสาวอื่นที่ไม่ใช่แมทสาวคนนี้เป็นดาราเหมือนกัน เคยเล่นซีรีส์ อายุสัก 30 ปีแต่ก่อนภาพลักษณ์ใสๆแต่ตอนนี้เปลี่ยนแนวเป็นสาวแซ่บแล้ว และมีชื่อย่อมที่ไม่ใช่แมท ภีรนีย์ส่วนความสัมพันธ์ของสงกรานต์กับสาวคนนี้คืออะไร คงต้องรอเจ้าตัวออกมาเคลียร์เอง และล่าสุดทางด้านสาวแมทก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเลิกกันกับสงกรานต์แล้ว เธอเผยว่าลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว ยังค้างคาเขาออกที่บ้านอยู่ ออกตัวไว้ก่อนติดที่ป๋ากับพี่สงกรานต์ครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับตนมากๆ ที่ไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง ยืนยันความสัมพันธ์กับไฮโซพกเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่พี่น้องกัน